สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียน ชุดที่ 9 รู้จักยุคสุดท้าย EP ที่ 109 ฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่และชีวิตใหม่ ให้เรามาอ่านวิวรณ์บทที่ 21 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5
และข้าพเจ้าเห็นฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ เพราะว่าฟ้าสวรรค์เดิมและแผ่นดินโลกเดิมนั้นหายไปแล้ว และทะเลก็ไม่มีอีกต่อไป และข้าพเจ้าได้เห็นนครบริสุทธิ์ คือนครเยรูซาเล็มใหม่ ลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้า นครนี้เตรียมพร้อม เหมือนอย่างเจ้าสาวที่แต่งตัวไว้สำหรับสามี ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังจากพระที่นั่งว่า นี่แน่ ที่ประทับของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้ว และพระองค์จะประทับกับเขาทั้งหลาย พวกเขาจะเป็นชนชาติของพระองค์ พระเจ้าเองจะสถิตกับเขา และจะทรงเป็นพระเจ้าของเขา พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความโศกเศร้า การร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว แล้วพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่ง ตรัสว่า นี่แน่ เราสร้างทุกสิ่งขึ้นใหม่ และตรัสอีกว่า จงเขียนลงไปเถิด เพราะว่าคำเหล่านี้เป็นคำที่เชื่อถือได้และสัตย์จริง
พี่น้องครับ ในพระคัมภีร์ได้เปิดเผยให้เราว่า โลกปัจจุบันของเราสักวันหนึ่งนั้นมันต้องสูญสลายไป เพราะโลกที่เราอยู่นั้น มาจากสิ่งที่ไม่มีพระเจ้าทำให้มี ฉะนั้นพระเจ้าก็ย่อมสามารถที่จะทำให้สิ่งที่มีนั้นสลายไป พี่น้องครับ พระคัมภีร์ได้เปิดเผยให้เราว่าสักวันหนึ่งพระเจ้าจะสร้างฟ้าใหม่และแผ่นดินใหม่ให้กับเรา เราจะไปดำเนินชีวิตใหม่ในที่นั่น ก่อนอื่นหนึ่งเรามาไข้ควรในพระคัมภีร์ที่พูดถึงฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่ ในหนังสืออิสยาห์บทที่ 65 ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 25 ในที่นั้นได้พูดถึงฟ้าใหม่และแผ่นดินใหม่ คล้ายกับ วิวรณ์บทที่21ข้อ1ถึงข้อ5แต่พี่น้องครับ ดูในเนื้อหาและบริบทของ หนังสืออิสยาห์บทที่65เราจะเห็นหลายมิติในที่นั่น อันนี้ก็เกี่ยวกับ คำพยากรณ์ ที่ทับซ้อน บางครั้งคำพยากรณ์ทับซ้อนด้วย สองภูเขา บางครั้งทับซ้อนด้วยสามภูเขา ถ้าเราดูในตอนนี้ ข้อที่21ถึง24เราจะเห็นคำพยากรณ์ที่1ว่าชาวอิสราเอลจะ กลับมาจากการเป็นเชลย ถ้าเราดูในข้อที่20และข้อที่25ลักษณะนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในตอนที่เขากลับมาจากเชลย ฉะนั้นหมายถึง เมื่อพระเยซูคริสต์ เสด็จมาครอบครองโลกนี้ สภาพนั้นถึงจะเกิดขึ้น แต่ใน ข้อที่17ถึงข้อที่19หมายถึง ลักษณะ เหตุการณ์นั้นหมายถึงฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่ ฉะนั้นพี่น้องครับ ในพระคัมภีร์ คำพยากรณ์บางครั้งมีสองมิติบางครั้งมีสามมิติ เช่นว่า โยเอล บทที่2ข้อ28ถึง29ก็หนึ่งมิติหมายถึง พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมา แต่ถ้าเราดูไปอีกนั่นคือหมายถึงภัยวิบัติใหญ่ ฉะนั้นพี่น้องครับให้เรา ที่จะเข้าใจการเปิดเผยของพระเจ้าว่ามีฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่สอง ทำไมถึงเรียกว่าฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่ ในวิวรณ์บทที่21ข้อที่1บอกว่า เมื่อยอห์นได้เห็นฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่ ในเวลานั้น ฟ้าก็ล่วงเลยไปแล้วทะเลก็ไม่มีอีกแล้วฉะนั้น ในเวลานั้น เป็นฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่ไม่ใช่โลกใบนี้ แต่เป็นโลกที่พระเจ้าสร้างใหม่ เพราะโลกใบนี้ ถูกทำลายไปแล้ว ละลายไปแล้ว ใน2เปโตรบทที่3ข้อ10ถึงข้อ12บอกว่าวันนั้น ฟ้าและดิน ก็ได้สลายไป แล้วจะมีฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่ที่เกิดขึ้น พี่น้องครับ วัตถุโลกแห่งวัตถุมาจากสิ่งที่ไม่มี แล้วจากสิ่งที่มีพระเจ้าก็สามารถที่จะทำลายให้มันกลายเป็นศูนย์ ฉะนั้น ฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่ หมายถึงโลกเก่าของเรานี้ถูกทำลายไปแล้วและพระเจ้าได้สร้าง ฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยถาวร ของทางมิกชน 3. ลักษณะของฟ้าใหม่และแผ่นดินใหม่หรือว่า ฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่และชีวิตใหม่ ในวิวรณ์บทที่21ข้อ1ถึงข้อ5ถ้าเราดูในตอนนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ 1ที่ในฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่ พระเจ้าจะอยู่กับลูกของพระองค์ และสืบไปเป็นนิจ นั่นคือวิวรณ์บทที่21ข้อที่3พระองค์จะอยู่กับเราเราจะอยู่กับพระองค์ และมีความสุขกับพระองค์สืบไปเป็นนิจนั่นคือผ้าแห่งชีวิตนิรันดร์ 2. ในฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่นั้น จะไม่มีความอธรรมจะไม่มีความบาปแต่มีความชอบธรรมดำรงอยู่ในนั้น ใน2เปโตรบทที่3ข้อที่13ในเวลานั้นโลกใหม่แผ่นดินใหม่เป็นโลกแห่งบริสุทธิ์ ในโลกใหม่แผ่นดินใหม่ไม่มีกิเลสตัณหาของมนุษย์ เพราะในเวลานั้น เราได้กายใหม่ ซึ่งเป็นกายวิญญาณเป็นกายที่ไม่มีกิเลสตัณหา เราจะดำรงชีวิตอยู่ในนั้น อย่างบริสุทธิ์ และไม่มีความบาปใดๆทั้งสิ้น ถ้าที่นั้นยังมีกิเลสตัณหาถ้าที่นั้นยังต้องดำเนินชีวิตด้วยการขัดแย้ง พี่น้องครับสวรรค์ก็ไม่ใช่สวรรค์ 3. บอกว่าในที่นั้นไม่มีความตายอีก เพราะผู้ที่ ได้รับความรอดนั้น ร่างกายถูกเปลี่ยนแปลง คนที่ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้กายใหม่ ในวันนั้นกายของเราเป็นกายทิพย์หรือว่ากายวิญญาณ มีตัวตนอยู่แต่ว่าไม่ถูกจำกัดด้วย สถานที่ กาลเวลาและวัตถุ ฉะนั้น กายใหม่ของเราชีวิตใหม่ของเราจะไม่มีวันตายอีก 4. ในที่นั้นไม่มีความโศกเศร้า ความโศกเศร้าในที่นี้หมายถึงว่าจะไม่มีเรื่องที่ให้เสียใจอีก เพราะในที่นั้น ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะทำให้เราเสียใจ เราจะไม่เสียใจกับความรัก เราจะไม่เสียใจกับพ่อแม่จะไม่เสียใจกับลูกเพราะเวลานั้นทุกคนเป็นลูกของพระบิดา และ สิ่งที่เสียใจนั้นไม่มีแล้ว 5. วันนั้นจะไม่มี ร้องไห้แปะขั้นควง ไม่มีแล้วทำไมครับ พี่น้องครับร้องไห้ขั้นควงนั้นเกิดขึ้นเมื่อเราเจอเหตุการณ์ ที่หนักหนาสาหัส แต่วันนั้น ในสวรรคสถานจะไม่มีสงคราม และจะไม่มีภัยวิบัติใดๆทั้งสิ้น จะไม่มีความสูญเสียอีก เพราะเราไม่มีอะไรให้สูญเสีย และสิ่งที่เรามีอยู่ทั้งหมดเป็นมรดกที่พระเจ้าให้และไม่มีวันที่จะสูญเสียอีก ฉะนั้นเรื่องที่ ร้องไห้ข้างควงนั้น จบไปแล้ว 6. วันนั้นจะไม่มีการเจ็บป่วยอีก เจ็บป่วยนี้หมายถึงร่างกาย วันนั้นเราเป็นกายทิพย์ฉะนั้นเราจะไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยอีก ร่างกายของเราจะสมบูรณ์แบบ เหมือนกับทูตสวรรค์ พี่น้องครับนั่นแหละครับชีวิตที่แท้จริง 7. ในเวลานั้นทุกสิ่งก็ได้เปลี่ยนแปลงใหม่แล้ว ในวิวรณ์บทที่21ข้อที่5สิ่งต่างๆก็พังไปแล้ว ล้วนแต่เป็นสิ่งใหม่เท่านั้น พี่น้องครับเรื่องเราเก่าๆของเราเรื่องชีวิตเก่าๆของเราปัญหาเก่าๆของเราปัญหาของโลกนี้ ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจบไปแล้วผีมังซาตานก็ถูกจัดการไปแล้วฉะนั้นทั้งหมดนั้นกลายเป็นสิ่งใหม่เท่านั้น 8. แผนการของพระเจ้าได้ สำเร็จแล้ว ในวิวรณ์บทที่21ข้อที่6ฉะนั้นทุกสิ่งมันสำเร็จแล้วจบแล้วแผนการของพระเจ้าทั้งหมด ได้จบ สมบูรณ์ ได้สำเร็จสมบูรณ์ 9ฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่ ซึ่งเป็นมรดกที่พระเจ้าให้กับลูกๆของพระองค์ สิ่งที่พระเจ้ามีเป็นของเราทั้งหมดและเป็นของทุกคน ฉะนั้นพี่น้องครับ สิ่งที่เรามีอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่ของเรา แม้ว่าเราจะมีในวังนี้แต่วังหน้าเราจะสูญเสียเขา แม้ว่าเราจะไม่มีอะไรในโลกนี้แต่ในฟ้าสวรรค์เรามีทุกอย่างเท่าเทียมกันเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้ารับมรดกของพระเจ้าอย่างเท่าเทียมกัน และสามารถเสพสุขในสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้กับเรา 10ในที่นั้นเราจะรับใช้พระเจ้า อย่างศึกไปเป็นนิจ ในวิวรณ์บทที่20ข้อที่6บอกว่าเราจะเป็นปุโรหิต ปฏิบัตินมัสการรับใช้พระเจ้า พี่น้องครับผมคิดอยู่เสมอ สักวันหนึ่ง ไปถึงสวรรคสถานเราไม่ต้องทำอะไรงานของเราคือ1นมัสการพระเจ้า2ผมคิดว่าเราจะสามารถคิดทำกับทูตสวรรค์และสามารถคิดทำกับทางมิกชนทุกยุคทุกสมัย วันนั้น ถึงวันนั้นผมอยากคุยกับทูตสวรรค์เรื่องเราต่างๆอยากจะถามอับราฮัมอยากจะถามดาวิดอยากจะถามทางมิกชนผู้อาวุโส แล้ว ผมก็อยากจะไปเที่ยว ชมสิ่งที่ พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่แน่นอนว่าเหนือกว่า ฟ้าและโลกแผ่นดินโลกในที่นี้ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับให้เรามี ความหวังใจ ในพระองค์อยู่เสมอและคิดถึงในสิ่งที่อยู่เบื้องบนอย่าเอาใจจุดจ่อแต่โลกนี้ พี่น้องครับนั่นเป็น สิ่งที่พระเจ้าสัญญา นั่นเป็นความหวังใจของเรานั่นเป็นความสุขที่แท้จริงของเราและเป็นชีวิตที่แท้จริงมันเริ่มต้นจุดนั้น ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับอาเมน